สวัสดีครับ อยู่กับจ้องเสนายเมโกซี่นะครับ วันนี้จะพามารีวิว เอส เค สองร้อย รุ่นแปด วาย เอ็น สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ซูเปอร์นะครับ ตัวนี้ สภาพ สีเดิมนะครับ สีเดิมจากโรงงาน สภาพเดิมๆเลยครับ เพิ่งล้างออก คันนี้สวยนะครับ ชั่วโมงน้อยครับ ชั่วโมงแค่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยชั่วโมง ดูสภาพช่วงล่างนะครับ เพิ่งล้างออกเสร็จ นะครับ บูมอาร์มไม่มีรอยปะรอยร้าวนะครับ สีเดิมนะครับ เนี่ย สีเดิมเลย สภาพ ใครสนใจหรือหาอยู่นะครับ เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ โกเบสองร้อย ซุปเปอร์ วาย เอ็น สิบเอ็ด นะครับ นะครับ ดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างสีเดิมยังอยู่นะครับเนี่ย สี สีเดิมยังอยู่อยู่เลย สภาพสีเดิมนะครับ ช่วงล่าง นี่นะครับ ดูล้อนำก็ ยังเต็มนะครับ ดูสภาพล้อนำ ดูเฟรม อันนี้เฟรมนะครับ ดูสภาพเฟรมนะครับ สวย สูสปอกเก็ต นี่นะครับ ฝั่งเนี้ยดู สภาพสวยนะครับ คันนี้ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ สีเดิม ไม่ค่อยผุเลย นะครับ สีเดิม ฟองแบต ใครสนใจหรือหาอยู่มาแล้วนะครับ คันนี้ พามาดู ดูเนี่ยครับ ภายใน ภายในรถเก๋ง พามาดูชั่วโมงนะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยหกสิบเก้าชั่วโมงนะครับคันนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าชั่วโมง ดูสภาพภายในนะครับ เนี่ยภายใน ภายในเลี่ยมนะครับเนี่ยอยู่ครบ ผมทำความสะอาดเองนะครับเนี่ยคันนี้ ดูสภาพภายในแอร์ ดู ดูภายในนะครับสภาพ เลี่ยมๆเลยครับ เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับเนี่ย สวยมาก คันนี้ใครได้ไปนี่ บอกเลยว่า เนี่ยนะครับ ในเพจ วาย เอ็น สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวพามาดูเอวนะครับข้างบน เนี่ยครับ ดูเฟืองสวิงนะครับเนี่ย ล้างออกเช็คระบบแล้วนะครับ สภาพ สวยมาก แพ control ไม่มีเยิ้มนะครับเนอะสภาพ โล่งๆเลย แพ control ไม่มีเยิ้ม สีเดิมนะครับเนี่ย ดูหัวเก๋งไม่มีผุเลย หัวเก๋งไม่มีผุนะครับเนี่ย สภาพ สวยจริงครับ ใครสนใจคันไหนครับโทรสอบถามได้ มีเกือบเกือบทุกรุ่นนะครับ เกือบทุกรุ่นเดี๋ยวพามาดูเครื่อง พามาดูเครื่องล้างเพิ่งเสร็จ นี่ครับเครื่อง เครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีไอนะครับสภาพเครื่อง สวยมาก สภาพเครื่องสวยมาก ไม่มี สวยจริงครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งปั๊มนะครับว่ามีเยิ้มไหม แต่ไม่มีเยิ้มนะครับเช็คให้หมดเรียบร้อยแล้ว นะครับ มัวๆหน่อยกล้อง ร้อน ไม่มีเยิ้มนะครับเช็คระบบให้เรียบร้อยหมดแล้วสายที่รั่ว ครับปั๊ม ไม่มีเยิ้ม ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับเบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปดหกแปดแปดครับ เสี่ยนาย มาดูรถได้ครับอยู่ราชบุรีอำเภอบางแพครับ ครับ ทางเราบริการส่งรถให้ฟรีนะครับ ทุกจังหวัด ในประเทศไทยครับ ซื้อกับเราไม่ต้องเป็นห่วงครับ บริการส่งรถให้ฟรี หรือจะให้ทำสีให้ก็ได้นะครับ หรือจะให้ทางเราทำสีให้ ตรงไหนขอให้บอกครับลูกค้า มีไฟแนนซ์รองรับนะครับมีไฟแนนซ์รองรับ ถ้าดาว ถ้าใครไม่อยากใช้คนค้ำนะครับ ดาวครึ่งหนึ่งของตัวรถไม่ต้องใช้คนค้ำเลยครับ ทาง อู่เราหรือบ้านเราเนี่ย ถ้า อย่างว่าสมมติว่ารถราคาล้านสองอย่างเงี้ยดาวหกแสนเนี่ยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ก็คือออกรถคนเดียวได้เลยครับ สภาพ ตัวนี้ชั่วโมงน้อยครับรถ ไม่ค่อยได้ทำงานส่วนมากเขาจอดมากกว่าครับ อันเนี้ย สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ